ปราสาทผึ้งของคุ้มวัดสะพานศรีนี่นะครับ ก็ได้ดำเนินการทำมาถ้าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในในช่วงนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ที่เราทำมานะ
อืม ครับ
ครับซึ่งปีนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างต่างๆเรารื้อใหม่ทำใหม่ทั้งหมดครับ
อืม
ซึ่งเราก็กะว่าปีนี้นี่เราน่าจะนะครับได้ได้รับเราเราหวังถ้วยพระราชทานนะครับซึ่งทุกเอ่อไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆนี่ออกใหม่ทั้งหมดครับ
อืม
โดยเฉพาะลวดลายฐานที่เป็นฐานใหญ่นะครับ ตอนนี้นี่ก็คือเราเราเราคิดว่าจะใช้รูปแบบของเอ่อรูปภาพเป็นภาพสามมิตินะครับ ที่ที่แสดงเห็นถึงวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็เอ่ออนุรักษ์นะครับในส่วนของลวดลายต่างๆของรูปแบบของปราสาทผึ้งนะครับที่ที่ทำมาครับผม
จตุรมุขนี่ปีนี้ทำกี่ยอดกี่ชั้นครับ
เอ่อปีนี้นี่ของคุ้มวัดสะพานศรีนี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับผมเก้ายอด
เก้ายอดอืม
นะที่ที่เราทำโครงสร้างใหม่ในปีนี้ครับ แต่ว่าเก้ายอดนี้ก็ถือว่าเป็นปราสาทที่ใหญ่นะครับ ใหญ่
อืม
ใหญ่ไม่แพ้ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งลวดลายต่างๆนี้ก็คือใหม่ทั้งหมดนะครับ
กว้างยาวกี่เมตร ยาวกี่เมตร สูงกี่เมตร
เอ่อตอนนี้นี่ที่ยาว สิบสอง เมตรครับ กว้างทั้งหมดนี่แปดเมตรครับ
อืม อืม ถือว่าปีนี้คงจะต้องได้รับรางวัลแน่นอน
ครับผมก็หวังหวังเป็นเช่นนั้นเขาว่าเพราะว่าเราเอ่อไม่ได้รับถ้วยพระราชทานนะครับ ห่างห่างห่างจากการได้รับถ้วยพระราชทานเนี่ยหลายปีแล้ว หลังจากที่เราได้รับครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงปีเอ่อห้าศูนย์
ครับ
นะครับ ก็ห่างมาสิบกว่าปีแล้ว เราก็ทำเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ตลอดนะครับ ทุกๆปี ซึ่งโดยเฉพาะปีนี้นี่ก็คือใหม่ทั้งหมดครับตั้งแต่โครงสร้างจนไปถึงลวดลายต่างๆนะครับ
อืม
รวมไปถึงฐานใหญ่ที่ที่เป็นตัวชูศิลปะวัฒนธรรม รวมไปถึงเอกลักษณ์ของจังหวัดสกลนครนะครับ ที่เกี่ยวกับปราสาทผึ้งทั้งหมดเลย
อืม
ใหม่ทั้งหมดครับ
เห็นบอกว่าระดมช่างกันมาจากหลายที่ใช่ไหมครับ
ครับผม แต่ว่าช่างของเรานี่ก็ถือว่าเราชวนเอาวัยรุ่นนะครับ กลุ่มวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่นะครับ ที่ที่มาทำก็หลายๆที่ระดมกันมามาเอ่อรวบรวมแล้วก็คิดกันว่าเราจะออกมารูปแบบแบบไหนครับผม
โอเค โอเคครับ